เราจะเริ่มต้นด้วยการนั่งในท่าขัดสมาธิ จะวางมือยังไงก็ได้นะคะ หรือจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ค่ะ แล้วขอให้เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็หายใจออก ตอนนี้เราจะมาสร้างความผ่อนคลาย ทั่วร่างกาย ด้วยลมหายใจของเรากันนะคะ ขอให้ลมหายใจนี้ นำความสงบเข้ามาสู่กายและใจของเรา ขอให้กลางกระหม่อมของเรา ค่อยๆอ่อนนุ่มลง ผ่อนคลายลง ขอให้ลมหายใจนี้นำความผ่อนคลายไหลลงมาที่หน้าผาก ขมับ และรอบดวงตา ให้ทุกความตึงเครียดค่อยๆ คลายหายไป ขอให้แก้ม กราม และริมฝีปากของเรา อ่อนโยน เบาสบาย ไม่ต้องเกร็งค่ะ ขอให้ลมหายใจนี้ ทำให้ลำคอผ่อนลง ให้ไหล่ทั้งสองข้างตกลงอย่างเป็นธรรมชาติ เบาสบาย เสมือนปล่อยของหนัก ที่เคยแบกเอาไว้ค่ะ ขอให้ลมหายใจนี้ นำความผ่อนคลาย ไหลลงไปยังแขน ข้อศอก ข้อมือ จนถึงปลายนิ้วทั้งสิบ ให้ทุกส่วนได้พักอย่างเงียบสงบ ขอให้หน้าอก และลมหายใจ เป็นที่พักอันอ่อนโยน ให้หัวใจได้ผ่อนคลายจากทุกความเหน็ดเหนื่อย ขอให้ลมหายใจนี้ผ่อนคลายท้องให้นุ่มลง ปล่อยให้ร่างกายเป็นธรรมชาติที่สุด ขอให้ความเบาสบายไหลลงต่อไปถึงเอว สะโพก และต้นขา ค่อยๆ คลายความแข็งเกร็งนะคะ ขอให้ลมหายใจนี้ ไหลลงสู่หัวเข่า น่อง จนถึงข้อเท้า และปลายเท้า ให้ปลายเท้าเราได้ผ่อนสบาย เสมือนยืนอยู่บนพื้นนุ่ม ของความสงบ ขอให้ทั่วร่างกาย ตั้งแต่กลางกระหม่อม จนถึงปลายเท้า เต็มไปด้วยแสงแห่งความสงบ ความอ่อนโยน และความเบาสบาย ขอให้กายนี้ได้พัก ขอให้ใจนี้ได้สงบ และขอให้ช่วงเวลานี้ เป็นพื้นที่อันปลอดภัยของเราค่ะ จากนั้น เราจะเห็นตัวเอง อยู่บนทุ่งหญ้าสีเขียวขจี ท้องฟ้าสดใส ได้ยินเสียงนกร้อง ได้กลิ่นของดอกไม้นานาชนิด ในขณะเดียวกัน เราก็รู้ตัวนะคะ ว่าเรากำลังนั่งภาวนาอยู่ ตอนนี้เราจะเห็นนกน้อยตัวหนึ่ง บินผ่านหน้าเรา อย่างช้าๆ ขอให้เรา ค่อยๆก้าวเท้า ตามนกตัวนี้ไปค่ะ นกตัวนี้นำทางเรามาถึงประตูบานหนึ่ง แล้วเขาก็บินหายวับไป ด้านหลังของประตูบานนี้ คือตัวเราในวันที่มีความสุขที่สุดค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว ขอให้เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้ เรากำลังเห็นตัวเองที่กำลังมีความสุขที่สุด เหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด ปรากฏชัดขึ้นมา ความรู้สึกนี้ชัดเจน เสมือนเรากลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง ของสิ่งนั้น คนผู้นั้น ยังถูกจดจำไว้ในตัวเรา เราเข้าไปร่วมกับเขาเลยค่ะ ให้เราโอบกอดตัวของเราเอง ในวันที่มีความสุขที่สุด อืม แบบนั้นล่ะค่ะ และถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วย ขอให้เราโอบกอดทุกคนเลยนะคะ อืม แบบนั้นล่ะค่ะ ถ้าหากว่าเราได้กอดตัวเองแล้ว ขอให้เราค่อยๆยกมือขวาขึ้นมาแตะที่ไหล่ซ้าย แล้วค่อยๆยกมือซ้ายขึ้นมาแตะที่ไหล่ขวา สองมือของเรา บีบไหล่ของตัวเองค่ะ ให้เราโอบกอดตัวเองเอาไว้ ให้แน่นเลยค่ะ แบบนั้นถูกต้องแล้วค่ะ เราจะไม่สนใจ เสียงความคิดที่ว่าสิ่งนี้จริงหรือไม่จริง เพราะความจริงคือความสุขยังดำรงอยู่ในตัวเราค่ะ ขอให้เราบอกตัวเองในวันที่มีความสุขที่สุดว่า ฉันจะทำให้ความสุข ความสดชื่น กลับมาสู่ชีวิตฉันอีกครั้งนะ และถ้าวันไหน ฉันเหนื่อย ฉันท้อ ฉันจะมาเติมพลังแบบนี้อีกนะ ส่งยิ้มให้กับตัวเองค่ะ อืม แบบนั้นล่ะค่ะ ยิ้มหวานๆ แล้วก็บอกลาเขาค่ะ ว่าเดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะ เอาไว้เจอกันใหม่ จากนั้นขอให้เรากลับออกมาทางประตู กลับมาสู่ทุ่งหญ้าเขียวขจี ตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ลืมตาขึ้นได้เลยค่ะ